อุ้ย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  ชิบหายแล้วครับผม <laughs> ผมชนมอไซค์ โอ้ฝนตก แล้วคือแบบตกแรงด้วยนะครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมมีกิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้เล่นกัน นั่นก็คือกิจกรรมประกวด intro นั่นเองสำหรับใครที่มีฝีมือดีนะครับในการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ intro นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ MR.FIRST TV นะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด โอเคครับผมไปรับชมคลิปกันเลย อะไรครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่เกม Bus Simulator Indonesia กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็ให้มาดูแผนที่กันหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มงานกันในวันนี้นะครับนี่นี่ก็คือจาก part ที่แล้วเราส่งจาก จุดนี้นะครับนี่มาถึงจุดนี้ ผมก็เลย รู้แล้วนี่ครับว่าทำไมเราถึงต้องนั่งเรือข้ามเลยครับ เพราะว่าจุดที่เราจะต้องไปส่งมันต้องข้ามแม่น้ำเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะ เริ่มจากเมืองตรงนี้แล้วกันนะครับผมนี่ชื่อเมืองว่าเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เอาออกก่อนนะครับนี่ ชื่อเมืองนี้นะครับผมเป็นคาแลนนะครับผมใช่ปะวะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับไปถึงเมืองเอ่อซูราบายานะครับผมนะก็ระยะทางอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับผมโอเคไป let's go อ่ะโอเคครับผมมาแล้วนะครับตอนนี้ก็สตาร์ทรถไปที่เรียบร้อยนะก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆผมจะเล่นเป็นมุมมองนี้นะครับผม ก็เริ่มมาบรรยากาศก็จะแจ่มใสกันนิดนึงนะวันนี้โอเคไป รับผู้โดยสารกันครับผม สวัสดีครับผู้โดยสารผมมาแล้ว โอเคเทียบท่านะฮะตอนนี้ฮึบ อ่าทยอยขึ้นรถนะฮะเราสามารถกดเอ่อกด skip ตรงนี้ได้นะครับผมนี่ เรียบร้อยไปครับผมได้เวลาออกเดินทางกันนะฮะ โอเคครับผมรอบนี้เราจะไปตาม จี พี เอส นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกเหมือนจะผิดอีกแล้วนะครับยังไม่ได้ไปไหนแม่งกูก็เลี้ยวผิดแล้วนะครับ โอ้ยใจเย็นๆอ่ะเลี้ยวนี่นะฮะ ต้องดู จี พี เอส ตรงทางซ้ายมือเรานะครับผมมันจะมีบอกอยู่ อ่ะโอเคเราต้องขี่ออกไปก่อน จาก สถานีของเรา นี่ทางออกที่แท้จริงอยู่ตรงนี้อุ้ย มีเด็กร้องอีกแล้ว ขออนุญาต เห็นไหมฮะมีเด็กร้องอยู่ตรงนู้น อ๋อนี่คือเด็กที่แบบว่า แบบอะไรอะประมาณว่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับออกจากเมืองของเราแล้วอะไรแบบนี้ ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะครับผมไปได้เวลาออกเดินทางแล้วนะฮะ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
อุ้ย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  ชิบหายแล้วครับผม <laughs> ผมชนมอไซค์ โอ้มอไซค์ล้ม <laughs> เอาเวรกลับแล้ว โอ้โหนี่คือแบบกะว่าจะ roleplay แล้วนะครับ ขอโทษนะครับผม เอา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 ชนหน้าอีกกูตายแล้ว <laughs> รอบนี้คือรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยครับตอนนี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้ผมออกไปก่อนให้ผมออกไปก่อน เออเอาดิ ชนยับครับผมตอนนี้อุบัติเหตุได้เกิดขึ้นแล้วนะครับใน อี พี นี้ ขออนุญาตหนีความผิด <laughs> ไปก่อนละโอ้โหแล้วคือแบบเมื่อกี้ผมกะว่าผมจะแซงนะครับผมก็คือ แต่ว่ามันเป็นแซงจังหวะแบบทางโค้งพอดีนะครับในชีวิตจริงเราไม่ควรทำแบบนี้นะครับทุกคนคือการแซงเวลามันเป็นทางโค้งเนี่ยโคตรอันตรายนะครับเมื่อกี้ผมก็พลาดเองนะผมรีบไปหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรเป็นบทเรียนให้เราไปนะฮะ อ่ะโอเคครับผมมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือภาพมันตัดพอดีนะเพื่อนๆจังหวะที่ผมพูดเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็มุ่งสู่ถนนทางตรงนะครับผม โอเคข้างหน้าเหมือนจะเป็นจ่ายเงินค่าทางด่วนใช่ไหม รอบนี้หวังว่าไม่เอ่อไม่มีอะไรที่น่าจะผิดพลาดแล้วนะครับ <laughs> หลังจากที่เราชนคนไปเมื่อกี้ ขออภัยจริงๆนะครับพอดีว่าผมมัน <tsk> รีบไปหน่อยนะครับผม ประมาทอะไรแบบนี้อ่ะเบรก โอ้รอบนี้จ่ายเป็นเงินมันนี่ห้ารูปีนะครับผม ค่าทางด่วนห้ารูปีโอเคจ่ายแล้วไป ออกเดินทางกันต่อนะฮะ โอ้ฝนตก แล้วคือแบบตกแรงด้วยนะครับเนี่ย ไม่กอด คือแบบเมื่อกี้อยู่ดีหมอกก็เหมือนจะลงแล้วก็ตกมาแบบพรึบเลยอะ <laughs> โอ้มีฟ้าแลบเหมือนเดิมอื้อหือไม่ได้แค่แลบนะครับร้องด้วย ตอนนี้เราอยู่บริเวณเอ่อเหมือนจะเป็นทางยาวข้ามเมืองเลยนะมันเป็นเหมือนเป็นสะพานใหญ่ๆเลยนะอันนี้ นะครับผม เฮ้ยแซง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 เป็นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมครับ <laughs> ตำอีกแล้วฮะ รอบนี้นี่คือแบบผู้โดยสารนี่เริ่มไม่ไว้วางใจแล้วนะครับผม โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาโรเพกันหน่อยครับผมตอนนี้
Someday we'll all be free. Someday we'll live as one family in a sweet harmony. Someday we'll all be free. Someday
อ่ะโอเคครับผมก็ฝนหยุดตกแล้วนะหลังจากที่เราข้ามสะพานมาได้นะครับผมอุ้ยอุ้ย คือแบบ <laughs> วันนี้ชนบ่อยมากนะครับไม่รู้เป็นไร โอ้โหเวนเอ้ยโอเคข้างหน้าก็เป็นจ่ายค่าทางด่วนแล้วนะครับน่าจะออกจากทางด่วนแล้วนะครับน่าจะมุ่งเข้าสู่ตัวเมืองที่เราจะต้องไปส่งผู้โดยสารแล้วนะครับผม โอเค อ่ะตอนนี้ก็ภาพตัดมาเข้าสู่เมืองแล้วนะครับผม ผมว่าเมืองนี้แหละน่าจะเป็นเมืองที่เราจะต้องไปส่งผู้โดยสาร อืมข้างหน้าก็ต้องเลี้ยวนะครับผมเลี้ยวซ้าย จัดไปตีไฟเลี้ยวกันไปเลยยาวๆ โอ้โหแล้วคือแบบมาจอดตรงเสียงรถตำรวจด้วยนะ ตำรวจมันจะไปจับใครว่ามันเปิดหวอเนี่ย <laughs> ถ้าเองรีบขนาดนั้นนี่ก็แซงไปก่อน นี่ครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเคไฟเขียวแล้ว จะได้ไปสักทีหนวกหูชะมัดตำรวจนี่ ไปครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะโอ้ยตำรวจยังจะเลี้ยวตามอยู่ <laughs> เวนเอ้ย คงต้องหาจังหวะแซงแล้ว หวังว่าคงไม่จับผมนะครับรถบรรทุกเอ้ยไม่ใช่ รถรับส่งผู้โดยสารไม่น่าจะ แรงเกินไปแซงตำรวจแล้วจะโดนจับอะไรแบบนี้ เฮ้ยแต่ว่าแรงจริงว่ะแซงไม่ได้เลยว่ะได้ได้ได้โอเคได้ ไป สวย
You, you're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. No matter what you do, I'll still be there for you. And when you call my name, I won't be far away. No matter where you go, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone.
โอเคครับผมน่าจะใกล้ถึงแล้วนี่ครับตรงนี้เราต้องเลี้ยวนะเพื่อนๆจัดไปหวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด ฮึบ โอเคถอยรถก่อนนะครับผม โดนปะวะ สวย ไป โอเคเป็นไง เว้ยรอบนี้เลี้ยวรถแบบดีนะครับผมอ่าเลี้ยวซ้ายไป ใกล้น่าน่าจะใกล้ถึงเอ่อที่หมายของเราที่เราต้องต้องไปส่งผู้โดยสารแล้วนะฮะ คือพอเรามาถึงมือนี้นี่ก็ มืดพอดีเลยนะเพื่อนๆคือเหมือนแบบใช้เวลาค่อนข้าง ทั้งวันเลยเหมือนแบบขับรถกันทั้งวันเลยนะฮะ ฮึบ อ่ะ จี พี เอส ให้เราเลี้ยวขวานะฮะ โอเค มีป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองแล้วนะครับ จัดไป นี่ ถึงแล้ว อ่า เป็นไง เฮ้ย มันทำดีนะ เกมมันแบบ ภาพมันค่อนข้างสวยนะเพื่อนๆ เย้ ถึงแล้วเว้ย อุ้ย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  ต้อนรับทุกคนเลยนะครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับผม เดินลงดีๆนะครับ ก็ขออภัยกับเหตุการณ์ในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปรับผิดชอบทีหลังเนาะ อุ้ย มีสาวน้อยน่ารักด้วยนะครับผม ให้ตายเถอะ นี่คือเหมือนแบบเป็นชุดโรงเรียนประเทศเขาอินโดนีเซียอะไรแบบนี้เนาะ ดูดิ น่ารักนะครับผมว่า โอ้ มีพ่อหนุ่มลูกเสือด้วยอ่ะ ดูดิ ไอ้หนุ่มลูกเสือ โอ้ แล้วยิ้มแป้นเลย <laughs> สงสัยผมขับรถดีอะไรแบบนี้ อ่ะ โอเค ก็ได้เงินมาที่ สี่สิบ รูปีนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้เจออะไรกันแบบตั้งหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับบนทางถนนแล้วก็เรื่องของแบบฝนตกหนักนะครับ ก็สิ่งที่ผมทำผิดพลาดไปนั่นก็คือการเลี้ยวที่ไม่ควรเลี้ยวในทางโค้งนั่นเองนะครับ อีกอันนึงก็คือเวลาฝนตกเนี่ยเราไม่ควรที่จะขี่รถเร็วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำผิดพลาดไปนะครับ แต่ว่าก็สามารถส่งผู้โดยสารถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยโดยสวัสดิภาพนะฮะ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะ ถ้าเกิดว่าผมจะไปตรงไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Bring back the summer.